สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคติธรรมนำทางชีวิต วันนี้เรามีเรื่องเล่าธรรมะที่จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ห้วงลึกของใจมนุษย์ ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เผชิญความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังอย่างหนัก แต่กลับเลือกใช้ธรรมะเป็นแนวทางในการตอบสนอง ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่การเอาคืน แต่คือการให้อภัยที่นำเขาไปสู่ชัยชนะที่แท้จริงภายในใจ เรื่องนี้มีชื่อว่า ผู้ชนะที่ไม่ตอบโต้ เป็นนิยายธรรมะแบบไทยที่บรรจงร้อยเรียงโดยใช้โครงสร้างแบบไม่เป็นเส้นตรง ถ่ายทอดผ่านชีวิตของตัวละครสำคัญสองคน คืออินและแสง ซึ่งในที่สุดแล้วกลายเป็นภาพสะท้อนของความเมตตา สติและปัญญาอย่างแท้จริง เรื่องเริ่มต้นเมื่ออิน ชายหนุ่มนิสัยดี จิตใจงาม มุ่งมั่นสอบครูเพื่อกลับไปพัฒนาบ้านเกิด ขณะที่แสงเพื่อนสนิทที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา กลับรู้สึกว่าตนเองกำลังจะถูกบดบังด้วยแสงแห่งความดีของอิน ความอิจฉา ความกลัวที่จะถูกเปรียบเทียบ ทำให้แสงตัดสินใจทำบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล อินถูกตัดสิทธิสอบบรรจุจากเอกสารที่หายไป ขณะที่แสงสอบได้และได้ไปประจำในพื้นที่เดียวกันนั้นเอง เมื่อวันเวลาผ่านไป อินยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบ แม้ไม่ได้เป็นครู แต่ก็ใช้ความรู้และจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน เป็นที่รักของผู้คน ส่วนแสงกลับถูกความรู้สึกผิดกัดกินภายในอย่างเงียบๆ จนวันหนึ่ง ทั้งสองได้พบกันอีกครั้งท่ามกลางเหตุการณ์เล็กๆ ที่นำไปสู่การเปิดเผยความจริง แสงตัดสินใจสารภาพสิ่งที่เคยทำ อินนิ่งเงียบ ไม่มีคำด่า ไม่มีสายตาแข็งกร้าว มีเพียงคำว่า ฉันให้อภัย สั้นๆ แต่ทรงพลัง นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่อง ไม่ใช่เพียงในเนื้อเรื่องของตัวละครเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนภายในใจของผู้ฟังหลายคน ที่อาจกำลังเผชิญสิ่งคล้ายๆกัน การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะไม่เป็นทาสของความโกรธ ไม่ยึดมั่นในอดีต แต่ปล่อยวางเพื่อให้ใจได้เป็นอิสระ เรื่องราวในนิยายธรรมะชุดนี้ จึงไม่ใช่เพียงนิทานสอนใจแบบเก่าๆ แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงภายในตัวมนุษย์ บทสนทนาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สถานการณ์ที่สะท้อนจิตวิญญาณแห่งธรรมะ และบรรยากาศแบบไทยๆ ที่ชวนให้นึกถึงกลิ่นหอมของธูปยามเช้าในวัด และเสียงระฆังปลุกใจให้ตื่นจากความหลง ผู้ฟังครับ ในโลกที่ผู้คนมักแสวงหาความยุติธรรมจากภายนอก เราลืมไปหรือเปล่าว่า ความยุติธรรมที่แท้จริง เริ่มจากการวางใจให้เป็นธรรมก่อน แม้จะถูกทำร้าย หากใจเราสงบ มั่นคง และไม่ตอบโต้ เราก็คือผู้ชนะโดยไม่ต้องยกมือขึ้นสู้ ขอฝากไว้ตรงนี้ครับ ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลเลย ไม่ได้มีแค่ในบทสวดหรือหนังสือ แต่ธรรมะอยู่ในทุกการกระทำ อยู่ในจังหวะที่เราตัดสินใจว่าจะโกรธหรือจะให้อภัย อยู่ในสายตาเมตตาที่เรามองคนที่เคยทำร้าย อยู่ในรอยยิ้มที่มอบให้โดยไม่หวังผลตอบแทน หากท่านรู้สึกสะเทือนใจ ซาบซึ้ง หรือได้แง่คิดจากเรื่องเล่านี้ ผมขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามช่อง คติธรรมนำทางชีวิตของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่าธรรมะดีๆแบบนี้อีกในอนาคต อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้เรารู้ว่าท่านชื่นชอบ กดแชร์ให้เรื่องราวแห่งเมตตานี้ได้ส่งต่อไปยังผู้คนที่อาจต้องการกำลังใจ และสุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องเล่าธรรมะตอนต่อๆไปที่จะตามมาอีกมากมาย และหากท่านอยากฟังนิทานธรรมะเรื่องนี้ฉบับเต็ม พร้อมเสียงบรรยายที่สื่ออารมณ์อย่างลึกซึ้ง กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านมีใจที่สงบ มีปัญญาที่สว่าง และมีชีวิตที่งดงามด้วยธรรมะในทุกลมหายใจ ขอบพระคุณครับ